อ้าวต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Nicky gameZ เช่นเคยจะมารีวิวโปรโมทช่องนะครับของพี่ เอคลายเอครับเอ้ยเออพี่เอเออ่านไม่ออกว่า เดี๋ยวพี่ว่าจะพูดชื่อ channel ตอนเปิดตัวอยู่ ไม่รู้เขาเป็นพี่กับน้องวะ ช่างแม่งครับ เอคลายเอแครปเอคลายเขาจะเป็นน้องหรือพี่ผม ผมว่าเป็นน้องนะ ผมก็ว่าเป็นน้องผมนะ ซึ่ง เขามียอด sub แปดร้อยเยอะกว่าผมอีกเกิดมาให้ผมรีวิวไอ้สัส นะครับก็ มีการสอนโน่นสอนนี่ครับ สอนทำ intro พร้อม hack ซื้อของฟรี รับคาถาดื่มน้ำอัดลมจากเนเวอร์ทำที่โรงเรียน ต่างๆมากมายครับ มีไนโค มีอะไรต่างๆเยอะแยะ ก็ ทำมาเก่งพอสมควรนะครับ เก่งมากครับเขาแบบเออ ก็ครับ คือเขาทำมากับผมเขามาทำที่หลังผมก็ไม่รู้นะครับ ดูก่อนผมทำมาแปดเดือน เขาทำมา ห้าเดือนเลยครับ อืมห้าเดือน เออนะ ผมทำมาตั้งแปดเดือนน่ะ ทำมาห้าเดือนได้เยอะกว่าผมอีก โอ้ my goodness Jesus เขาอาจจะมีช่องทางเยอะกว่า ไอ้โกงถุยนะครับ ก็ อย่าลืมไปติดตาม น้องหรือพี่เขาก็ไม่รู้นะครับ ก็ ด้วยนะครับ ก็เป็นช่องที่ติดตามน่าดู น่าติดตามมากๆเลย เขาติดตามผมด้วยดีใจแป๊บนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบกดไลค์ชอบไม่อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ ผมครับ ผมครับ ผมครับ